แม่งแบบคือมีเหี้ยปนเลวหรือว่ามีดีมีประกอบอันนี้พูดพูดพูดตามเนื้อผ้านะ
มันมันเออ
แต่คือตอนนี้เขาเป็นความความคิดแบบนี้น้องๆในแก๊งโอรสเนี่ยบางคนเห็นหนูฮกซุนในรูปแบบณปัจจุบันเนี่ยทุกวันนี้เด็กก็ยังกลัวหนูฮกซุนอยู่
ยังกลัวอยู่
ยังกลัวอยู่ไปในซอยไปเซยนี่คือว่าหลบเลยเฮ้ยมาแล้วเหี้ยไถตังค์ว่ะ
หลบ ถ่ายตังค์
ฮะ
ถ่ายตังค์หลบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หลบเฮ้ยจริงโคกจริง
เหรอเหรอ
มาบางทีเห็นสร้อยอย่างเงี้ยโคกใส่สร้อยบาทหนึ่งเงี้ย
เป็นอย่างนี้เลยไหม
จริง
นั่นมันแต่ก่อน
แต่ก่อนเนี่ยผมขับมาเนี่ยปุ๊บโคกใส่สร้อยอยู่บาทหนึ่งผมขับเลยไปนะผมเห็นสร้อยโคกแล้วผมกลับรถผมหันไปทีสร้อยโคกหายไปแล้ว
อืม อืม เรียบร้อย
แต่โคกยังอยู่นะแต่แต่สร้อยอะหายไปแล้ว
อืม อืม
สร้อยไปไหน
อ่าสร้อยไปไหน
เฮ้ยเมื่อกี้สร้อยไปไหนมึงเห็นกูมึงถอดสร้อยเลยเหรอไอไอไอเราอะกลับรถมาคือจะเอาสร้อยแหละ
อ่าถูกแล้วมันเป็นความเป็นเป็นมันเป็นความคิดของน้องมันถูกแล้ว
เออ เนาะมันเก็บมาถูกแล้วแต่มันไม่น่าเก็บถ้ามันไม่เก็บมันเรายังพอพอคุยกันได้ผม
อ่าเก็บมาถูกแล้วอืม อืม ยังมีต่อรองได้
เออพ่อผมให้มาแม่ผมให้มาใช่ไหมผมให้ไม่ได้จริงๆ
อืม อืม
ใช่ป่ะเราก็จะขอยืมอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยมันหลบเก็บขึ้นรถ
อืม เก็บ ขึ้นรถด้วย
ขึ้นรถเลย